อีกหน่อยแล้วกันนะ พักนี้ดูมันเงียบๆนะ เฮ้ย หุย หุยหุย หุยจัดไปผมมาอีกแล้วอัญมณีสีแดงแทงตาไปเลยนะครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเพียงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
โอเคกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนายเฮียฮอรอเฟียว V1 นะพากันมาอยู่ในหน้าเกมของ Fortune Game 2 นะเพื่อนนะก็เป็นเกมจากค่าย Jili เช่นเดิม มาวันนี้ก็พกมา 10,000 นะเพื่อนนะเดี๋ยวจะพาไปดูตารางการจ่ายก่อนเลยละกัน สำหรับเกมนี้นะไอ้นกสีทองนี่ก็คือ Y นะเพื่อนนะ ก็ต้องรุ้นลายแตกกับคูณลงพร้อมกันนะถือว่าเปรี้ยงปร้างอยู่นะ มา ถ้าเข้าวายสีเขียวนี่คือว่าจะได้ลุ้น โบนัสนะหมุนวงร้อนนะเพื่อนนะ จัดไปลายแตกมีทั้งหมด5ลายนะ5ลายแบบเบาๆ มาขออนุญาตเปิดไปที่เป็น10แล้วกัน ล้างเกลือไปก่อน ฟีเจอร์ไม่มีให้ซื้อแต่ใดๆนะ มาแล้วว่าคูณ2โอเคถือว่าสวย big win มาเร็วนี่ มาเร็วนี่มาดีนี่ทรงดีนี่ ไปกันต่อนะเพื่อนนะ โอ้โห เทอร์โบหรือเปล่าอ้าวได้หมุนแล้ว ได้หมุนเร็วว่ะโอ้โหแล้วเพิ่งจะงัด bet 10ออกมาเองอะ โอ้ผมว่าจะรอแบบไล่เกลือก่อนซะหน่อยเฮ้ยอันแน่ ทำไมไม่สีชมพูวะ โอ้โหเบาๆไป30ดีแล้วนะ ถือว่าอ้าวมาอีกแล้ว ถือว่าไล่เกลือไปก่อนอะไรวะเนี่ย ถือว่าไล่เกลือไปก่อนยังไง สีชมพูไอ้หนูสีชมพู สีอุ้ย มันน่าจะเอียงซ้ายแม่ยายรักอีกหน่อยนึงนะ โอ้โห อะไรครับเนี่ยเบาๆไป100สำหรับเบ็ด10ก็เปี้ยงอยู่ เปี้ยงอยู่ ต้องมาลุ้นคูณ15ว่ะ ยังไงเพื่อน โอ้โห ลายไม่ตรงอ่ะ งานเข้าแล้วหมุนเองบ้างอ๋อมา กำลังจะเปลี่ยนเลย มาสีชมพู สีชมพูไอ้หนู สีชมพู แม่ง ลงตรงกลางซะงั้น ซ้ายขวามีให้เลือกลงตรงกลางซะงั้น โอ้จัดไปผม80แบบเบาๆนะ ถือว่าเข้าดีอยู่นะ มาขออนุญาตเปิดไปที่50เลยแล้วกันนะ วงล้อมันพอได้หมุนนะผมได้ ว่ามันเปี้ยงป้างอยู่นะ แต่กดเองนี่สิ หมุนเองนี่ทรงไม่ดีซะเลย คูณ2ผมเบาๆไปดอกนี้80ดอกใหญ่ยังไม่มาว่ะโอเคได้การ์ดฟีเจอร์มาโอเค มา วงรอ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 เพื่อน สีม่วงม่วงสีชมพูสีอะไรก็ได้นั่นแหละ โอเคสีฟ้าว่ะ1,500ผมดอกนี้จัดไฟแบบเบาๆรอสีชมพูอยู่นะจริงๆอ่ะ อะไรวะ โอเค super win นะแค่นี้ก็เปรี้ยงปร้างแล้วผมว่า ไปกันต่อ โอ้โห ลายนอกนี้ยังไม่มาเลยว่ะ นิ่งกิ๊บว่ะ โอ้โห วายอุตส่าห์มาเป็นแถบ ดูมันทำกับผมนะเพื่อนนะ โอเคโอ้โหคูณน้อยไปอีก โอเคคูณ5อุ้ยอุ้ยอุ้ยปึ๊บพับปึ๊บ320คูณ5ไอ้หนูครับผม มาอยู่หู ก็เปี้ยงอยู่นี่นะ กดเลยแล้วกันนะเพื่อนนะ super win นะ 1,600นะถือว่าเปี้ยงกว่าเข้าวงล้อเมื่อกี้อีก จัดไปตามหาวงล้อต่อแล้วเพื่อนนะ อุ๊ย อัญมณีสีแดงๆเนี่ย สีแดงๆสวยๆเนี่ย เองจะมาให้ข้าไหม โอ้โห คนละแถวนะวายเฮ้ย ยังไงเพื่อน โอ้โหก็พอได้บวกแล้วนะ 2,000 เนี่ย แต่ผมยังไม่พอใจเท่าไหร่ แต่ก็เสียวมันลงอยู่นะ อีกหน่อยแล้วกันนะ โอ้โหอะไรวะ โอ้โห จัดไปดิวะ ถ้าเองทำอย่างนี้นะค่ารถเบ็ดดีกว่า จัดไป bet 20 bet 20เทอร์โบดิเทอร์โบดิ เทอร์โบดิโอ้โหคูณน้อยไปว่ะ อันนี้ โอ้โห เทอร์โบคู่เลยนะแบบสูบจัดเลยนะ โอเค มา จัดไปสีชมพู สีม่วงนั่นแหละตาบอดสีไปแล้วผมอะ ยังไงเพื่อนเอ้ยบัด เอ้ยมันวืดว่ะมันวืดว่ะจัดไปหมด400ดอกนี้นะ mega mega win นะเพื่อนนะ จัดไปกันต่อเอ้ยเทอร์โบออกก่อนมันซิ่งเกินว่ะ มันสูบซิ่งเกินไปแล้ว ทำใจไม่ทันนะเพื่อนนะ เอ้ยหมุนเองดีกว่า หมุนเองดีกว่านะ ทำไมทรงเป็นอย่างนี้ล่ะเพื่อน โอ้โห โอเคโอ้โหคูณน้อยว่ะ ไปกันต่อนะเพื่อนนะ คูณ3พอได้เล่นสัก96ไป ทำไมคูณแบบหนักๆไม่มาเลยว่า เฮ้ยคูณ10มาแต่ไม่ลายแตกไม่มาอะไรวะ อะไรวะ ไปกันต่อ เฮ้ย โอ้โห ผมคือหันไปมองคูณเลยนะเมื่อกี้ แม่งคูณ1ซะงั้น จัดไป โอ้โห เบาๆไปคูณ2 16นะ16โอ้อัญมณีสีแดงเนี่ย เอ็งไม่แทงตาข้าเลยว่ะเอ็งต้องมาแล้ว เอ็งต้องมาบ้างแล้วผมโอเคแล้วเข้าวงล้ออีกแล้วผม สัญลักษณ์วงล้อนี่มาดีอยู่นะ มาดีอยู่นะแต่ขอสีชมพูสีม่วงได้หรือเปล่า อันแน่ โอ้โหมึงเอ้ย อย่างน้อยก็ไม่เบาสุดอะแต่ก็เบาหวิวอยู่นะเพื่อนนะจัดไปผม116มามันลดอีกแล้วว่ะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ขึ้นเลยอะ ถ้ามันไม่ขึ้นนะผมก็ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ต่อดีไหม อีกหน่อยแล้วกันนะ พักนี้ดูมันเงียบๆนะเฮ้ย หุย หุยหุย หุยจัดไปผมมาอีกแล้วอัญมณีสีแดงแทงตาไปเลยนะครับผม โอเคก็ขึ้นกว่าเดิมแล้วนะเพื่อนนะโอ้โหไป super win นะโหเสียดาย bet น้อย โอ้โห มา บวกมาอีก700แล้วกันสำหรับเมื่อกี้ อยู่ 12,000 ตั้งนานแล้ว เฮ้ยคูณ15คูณ15โอ้โห มาครับผมมาอีกแล้วนะเสียดายลายเบาไปหน่อยเสียดายคูณ15น่าจะมาเมื่อกี้ โอ้โหแต่ก็เพียงปล้างอยู่ใครที่อยากเล่นค่ายเดียวกับผมนะก็เข้ามาแจมได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนนะก็ปักหมุดมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้มีกิจกรรมแจก120รางวัลแรกนะเพื่อนนะรีบทักกันเข้ามานะก่อนที่มันจะหมดก่อนนะเพื่อนนะ เป็นไงแล้วดอกเนี้ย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 เท่าไหร่กดเลยแล้วกันนะ super win 960นะเพื่อนนะโอ้ขึ้น 13,000ได้แล้วอ่ะผมอ่ะหนีเลยแล้วกัน ยังไม่หนีแล้วกันอ่ะ อยู่ต่อแล้วกัน ไปอีกหน่อยแล้วกัน โอเค คูณ15มาแล้ว มันจะมาอีกไหม โอ้โห J3 ไปไหนวะ ยังไงเพื่อน แต่สีฟ้ายังไม่มาเลยว่ะ สีฟ้าต้องมาบ้างแล้วนะ อัญมณีสีฟ้าเนี่ย สวยผมเบาๆไปคูณ2คูณ2ดอกนี้กดเลยละกัน128พอได้เล่น พอได้เล่น ยังไงเพื่อน โอ้โห มา เทอร์โบหน่อยแล้วกัน เปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยนะ โอ้โห ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย เปลี่ยนไม่ได้เลย เปลี่ยนปุ๊บ ทรงไม่ดีเลย มา อีก20หมุนละกันนะ ปัดสัก200เนี่ยแหละ ถ้าไม่แตกผมลงแล้วนะ ทรงมันเหมือนว่าจะนิ่งไปแล้วนะเพื่อนนะ เฮ้ย โอ้โห ไอ้หนุ่มคูณน้อยไปหรือเปล่า ไปกันต่อ จัดไป โอ้โห ไม่มาว่ะ เนี่ย ทรงเป็นเงี้ย ทรงเป็นเงี้ย ทรงเป็นอย่างเงี้ย ขอลงเลยแล้วกันนะเพื่อนนะ วันนี้ก็บวกมา 3,000 พอนะ เน้นๆพอนะ แค่นี้แหละ ประมาณ 2-3 พันนี่แหละ ก็ไม่ขอมากไปกว่านี้แล้วนะ มันทรงเกลือแล้วนะเพื่อนนะ เดี๋ยวมาต่อวันหลังนะเพื่อนนะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันหน่อยนะครับผม ส่วนใครที่อยากเล่นเกมเดียวกับผมนะ เข้ามาแจมได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนนะ ดูที่คอมเมนต์แรกได้เลยนะ โอเค วันนี้ต้องขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย